เตรียมตัวเจ๊งได้เลย ถ้าคุณกรีดยาง 4 วิธีดังต่อไปนี้ครับ วิธีที่ 1 ครับ กรีดอย่างเดียวไม่ให้กินอาหารครับ หรือกรีดอย่างเดียวไม่ใส่ปุ๋ยนั่นเองนะครับ คือในการกรีดยางถ้าเราไม่ได้ให้ สารอาหาร ถ้าเราไม่ได้ให้ปุ๋ย เพื่อที่เขาจะเอามาแปลงเป็นน้ำยางนะครับ มันก็ไม่มีน้ำยางนะครับ และมันก็จะมีน้ำยางน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่หนึ่งครับ ถ้าเรากรีดแบบไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ให้มันกินปุ๋ยนะครับ เราก็จะได้น้ำยางลดน้อยถอยลง ลดน้อยถอยลงนะครับ อย่างที่สองครับ ใช้ยาเร่งอย่างเดียว ไม่สนว่าต้นยางจะเป็นอย่างไรในอนาคต ไม่สนว่าต้นยางจะมีปุ๋ยมาสร้างน้ำยางหรือเปล่า ทายาเร่งอย่างเดียว ถ้าอยากให้มันออกต้องทา ต้องทา ต้องทานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราการที่เราทายาเร่งก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปเร่งเอามากๆนะครับ เขาไม่มีปุ๋ย เขาไม่มีแร่ธาตุไปแปลงน้ำยางให้เรานะครับ เอาไปเอามายางเราจะเป็นยางที่หน้าตายหรือไม่มีน้ำยางนะครับ เป็นยางเปลือกแห้งนะครับ ต่อมาอย่างที่ 3 ครับ กรีดไม่บรรยะบรรยัง กรีดแบบหักโหม 3 พัก 1 4 พัก 1 หรือกรีดเรียงวันเข้าไป กรีดหน้ายาว กรีดหลายหน้าพาดใส่กัน อย่างนี้นะครับ จะทำให้ยางของเรา เป็นยางที่ป่วยและให้ผลผลิตต่ำลงครับ และอย่างที่4ครับใส่ปุ๋ยก็ใส่แต่ปุ๋ยที่ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของต้นยางพารา อย่างเช่น ใส่เฉพาะธาตุอาหารหลักธาตุ อย่างเดียวนะครับ ใส่เฉพาะปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะครับ หรือนะครับไม่ใส่ปุ๋ย อินทรีย์เลย ไม่ใส่ปุ๋ยบำรุงดินเลยนะครับ หรือเราใส่เฉพาะ ปุ๋ย อินทรีย์ หรือไปใส่เฉพาะปุ๋ยชีวภาพนะครับ ซึ่งในปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพนะครับมัน NPK ที่ต่ำอยู่นะครับ จึงทำให้ต้นยางของเราเป็นโรคพร่องสารอาหารได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ 4 อย่างนี้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ เราเตรียมตัวเจ๊งได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่อยากเจ๊งในการทำสวนยางครับ จงละเว้นสิ่งที่ผมกล่าวมานี้เพื่อนๆครับ